안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เราก็มาจะมาเล่นเกม Ace Racer อีกครั้งนะคะ ก็วันนี้มีรถใหม่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ดูค่ะรถน้องคือน่ารักมากนะแก คือความน่ารักเป็นหนึ่งยืนหนึ่งเลยแม่ คือแบบน่ารักจริงๆอ่ะแม่ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นน้องคันนี้ยังไงนะคะ น้องเป็นสาย speed นะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นน้องเดอไหมนะคะ โอเคค่ะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันจะเริ่มจากหนึ่งดาวนะคะ เริ่มจากหนึ่งดาวแบบง่ายๆ easy นะคะ แล้วก็จะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากหนึ่งดาวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเล่นน้องครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเด๋อไหมนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอห้องนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ รอห้องยาวๆไปเลยนะแม่ ตอนไหนจะได้ห้องคะเนี่ยนานแล้วนะ คือนานปกติมาก นานผิดปกติ เออ โอเคค่ะ ได้ห้องมาแล้วค่ะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ มีรถเหมือนเราเลยแก โอเคค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ รอโหลดเข้า map นะจ๊ะแก ไปค่ะ I'm ready ค่ะ I'm ready เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะ อยากเล่นแล้วนะคะ อยากซิ่งแล้วค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ยืนหนึ่งเลยค่ะ ตัวแม่เนาะ โอเคค่ะ ได้แหละ ไปค่ะ เริ่มนับถอยหลังได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มนับถอยหลังเลยนะจ๊ะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ โอเคค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ อย่าแซงค่ะ อย่าแซงค่ะ อย่ากันซีนดิฉันค่ะ หยุดค่ะ หยุดกันซีนได้แล้ว ไปค่ะ โค้งค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ แม่ พุ่งจวดค่ะ ไปค่ะ ลอยไปเลยค่ะ ลอยไป ไปค่ะ อย่าให้ใครมาแย่งซีนดิฉันไม่ได้นะคะ อย่ามาแย่งซีนไม่ได้นะคะ ไปค่ะ เจอโค้งข้างหน้าค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวโค้งค่ะ ไปค่ะ โค้งแบบสวยๆ โค้งแบบหักศอกสวยๆ อ๊ะ โดนแซง โดนกันซีน อือหือ กันซีนเก่ง คันข้างหน้าเนี่ย กันซีนฉันเก่งนะหล่อน เอ้ย โดนกันซีนอีกแล้วแม่ โอ้ย หนูโดนกันซีน หนูแย่งซีนไม่ได้ พี่จะมาแย่งซีนหนูทุกอย่างไม่ได้นะคะ ไม่ได้ อย่ามาแย่งซีนหนูสิ โอ้ย หนูโดนกันซีนหมดเลยอะแม่ โอ้ย ตายแล้ว ได้ที่สี่ แย่มาก แย่มาก โอ้ย หยุดก็ไม่บอก โอ้โห เบรกก็ไม่บอกนะคะ เกือบชนกันแล้วค่ะ ไปค่ะ ultimate ฉันมาแล้วค่ะ พุ่งจวดไปเลยค่ะ พุ่งจวดไปเลยค่ะ ไปค่ะ ultimate สวยๆนะคะ ว้าว ultimate คือเร็วเวอร์มากแม่ เออ ultimate เร็วแล้วก็แบบอยู่นานมากนะคะ ตอนนี้คืออยู่นานมาก ไปค่ะ ultimate คือดีเวอร์ ว้าย ลอยไปแล้วค่ะ โอ๊ย ต่ำไหมคะ โอ๊ย เกือบค่ะ เกือบค่ะ เกือบหน้าแหกไปแล้วค่ะ เส้นชัยข้างหน้าแล้วค่ะ โอ้ว้าว อู้ เก๋เวอร์ ultimate คือน้องคือดีมากแม่ คือดีเกินแม่ คือพุ่งได้นานมาก เออ โอเคค่ะ ข้อคนที่ เอ็ม วี พี ก็ต้องดิฉันอยู่แล้วสินะคะ เพราะว่าลอยมาอย่างสวยนะคะแม่ เออ สวยเวอร์ คือชักชอบน้องแล้วแม่ คือชอบ ulti น้องมากเลยอะคันเนี้ย คือ ulti น้องเท่าที่ฉันอ่านนะ เท่าที่ฉันจำได้นะคะ ultimate ของน้องคือน่าจะประมาณว่า ถ้าไม่ชนกำแพง ultimate จะไม่หายนะแก คือมันจะอยู่นานมาก ถ้าแบบไม่ชนกำแพงเลยอะ ถ้าขับแล้วไม่ชนกำแพงอะ เออ ultimate น้องจะอยู่ยาวเลย โอเคค่ะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ ฉันคิดว่าฉันจะเอา map ไหนดีนะคะ ต่อกันที่ระดับสองดาวนะคะ ก็ map นี้เลยแล้วกันนะคะ ริมทะเลสวยๆนะ ไปค่ะ รอห้องค่ะ รอห้องค่ะ เร็วๆค่ะ อยากเล่นแล้วแม่ อยากเล่นแล้ว หนูอยากเล่นมาก โอเคค่ะ ได้ห้องสักทีนะคะ ณ จุดๆนี้นะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่มเลย ว้าว ฝั่งตรงข้ามมีรถเหมือนลำ เหมือนลำ เหมือนลำอะไรก่อน เหมือนเราเลยค่ะ เหมือนเราสองคันเลยค่ะ เออ มาค่ะ มากันค่ะ รีกันเลยค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวยค่ะ รู้ค่ะว่าสวยเนาะ เออ สวยค่ะ สวย หล่อค่ะหล่อ พอแล้ว พอใจยังคะ โอเคค่ะ ได้เวลาออกตัวแล้วค่ะ นับถอยหลังแล้วก็ไปเลยค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ โอ๊ย อะไรคะ อย่ามาแซงค่ะ ไม่ให้แซงค่ะ อย่ามั่นค่ะ อย่ามั่นเนาะ เออ ตัวแม่จะขับค่ะ โอ้โอ้ โค้งสวยเกิน โค้งเยอะเกินแม่ ไปค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ โอ๊ย บรรยากาศคือดีเวอร์แม่ คือแบบ บรรยากาศคือดีจริงแกแบบชิลๆสบายๆอ่ะแม่ อยากไปแบบขับรถเล่นแบบ feel นี้อะแม่ขับรถแบบริมทะเลสวยๆอย่างเงี้ย แกก็แบบมันดือเวอร์ ยอมใจจริงๆนะคะ ฉันรู้สึกว่า map เนี้ยรู้สึกว่าเกมเนี้ยทำ map ได้ออกมาดีมากแม่ คือ map คือแต่ละ map คือสวยมากแม่บรรยากาศคือดีอ่ะ มันให้ feel แบบเหมือนเราไปขับรถเล่นแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อ่าขับรถแล้วก็สูบบรรยากาศอ่ะสูบอากาศแบบบริสุทธิ์เข้ามาแล้วก็แบบขับรถชิลๆสบายๆริมทะเลอ้ายโดนกันซีนแล้วแม่ โอ๊ยฉันคาแต่ฝันอยู่ได้ โดนกันซีนเลยค่ะ โดนแย่งซีนเลยค่ะ ไม่ได้อย่ามาแย่งซีนค่ะ โอ๊ยอุตส่าห์ขับรถชิลๆสวยๆแต่แบบโดนแย่งซีนโดนกันซีนเก่ง พวกนี้ชอบกันซีนเนาะกลัวไม่ได้ซีนสินะคะกลัวไม่ได้ซีนใช่ไหมเออโดนแย่งซีนไปหมดเลยค่ะแม่ โอ้โหไปแล้วค่ะ ดูค่ะ เออ กลัวไม่ได้ซีนสินะคะเนี่ย กลัวไม่ได้ออกคลิปเหรอคะ เออ ไปค่ะ โอ๊ยติดคือ โอ๊ยติดคืออีกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ อูได้ ultimate แล้วค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ ว้าย โอ้โหฉันชนกำแพง ultimate แตกเลยค่ะแม่ โอ้โห ได้แป๊บเดียวอะโอ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ โอเคค่ะ ฉันไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าฉันมา ฉันมัวแต่แบบเสพบรรยากาศอยู่ ก็เลยแบบ อืม ไม่ได้สนการแข่งแล้วค่ะ สติลอยแล้วค่ะ ก็มัน ก็มันบรรยากาศมันสวยจริงแม่ แต่ได้ที่สามไม่เป็นไรเนาะ ไม่ เออ อ๋อ รู้ค่ะว่าแปดโมงแล้วค่ะ โอเคค่ะ รู้แล้วค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ มาลุยต่อกันอีกตาหนึ่งเนาะ เออ อีกสองตาเนาะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราแพ้ ตานี้เราแพ้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เสียใจค่ะ แค่ได้สื่อ อืม แค่ได้แบบชมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ดิฉันคิดว่าตอนนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันจะไปลุยกันที่สี่ดาวเลยแล้วกันนะคะ อืม สี่ดาวแบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นแมปที่ฉันไม่เคยเล่นด้วย ไม่รู้ว่าจะเด๋อไหมนะคะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ มาค่ะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเละไหมนะคะ แมปนี้ โอเคค่ะ รอห้องค่ะ ได้ห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราได้เวลาลุยเลยค่ะ โชว์ค่ะ ได้เวลาโชว์ The show must go on แล้วค่ะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ มาค่ะ <coughs> ไปค่ะ โอเค โอเคค่ะ เพิ่งได้เจ็ดนาทีเอง คลิปมันสั้นเนาะ ก็เลยว่าจะอัดสองรอบเนาะ อืม อัดอีก อัดให้มันได้สักสิบกว่านาทีเนาะ โอเคค่ะ แมปนี้นะคะ จะเป็นแมปยังไงนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง feel ไหนนะคะ แต่เท่าที่ฉันสังเกตจากพื้นหลังนะคะ ก็น่าจะเป็นหุบเขาเนาะ หุบเขาอันแสนคดเคี้ยวแบบหุบเหว เออ ไปค่ะ ไปค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ โอ้ ว้าว แมปก็สวยอยู่ดีนะคะ แต่แบบ คือมันแอบเสียวนิดนึงนะแก คือแบบ คือถ้าลองจินตนาการนะคะว่าแบบ เออ ขับรถแบบบนเหวอะไรอย่างเงี้ย อันตรายนะแก คือแบบ อืม เสียวมาก เออ มัน แต่ว่าบรรยากาศคือดีนะแก แบบไปถ่ายรูปสวยมาก ว้าย โอ๊ย ฉันเลย ฉันเลย ฉันเลยโค้ง แม่ ฉันเลยโค้ง เออ ฉันก็เลยมาโค้งไกลเลยค่ะ โดนแย่งซีนไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่สามแล้วไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะ ได้ ultimate แล้วค่ะ พุ่งจวดไปเลยค่ะ ultimate เรายาวๆไปเลยค่ะ อย่าชนค่ะ อย่าชนค่ะ อย่าชนนะคะ ไปค่ะ โอ๊ย อ้า อย่า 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 อย่ากันซีนดิฉันสิคะ อย่ากันซีนค่ะ โอ๊ย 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 ตามกันเละหมดแล้วค่ะ โอ๊ย ไม่ให้ค่ะ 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 เพื่อนตัวเองหนูก็ไม่ยอมค่ะ ถ้าเพื่อนตัวเองอ่ะหนูต้องได้ที่หนึ่ง พี่ไม่ให้ค่ะ หนูต้องได้ที่หนึ่งค่ะ โอ๊ย คันข้างหน้าคือไปไกลแล้ว ไม่ทันแล้วแม่ โอ๊ย เลยโค้งอีกแล้ว โอ๊ย เลยโค้งอีกแล้ว โอ๊ย แมปนี้ฉันไม่เคยเล่นนะคะแก ก็คือเป็นการประเดิม โอ๊ย อ้า มันมึนเลยค่ะ โดนชนค่ะ โดนชนเละเลยค่ะเมื่อกี้ โอ้ ตกมาอยู่ที่ห้าแล้วแม่ โอ๊ย อ๋อ ติดคือ ไปค่ะ ไปค่ะ พุ่งจวด โอ้โห เสียว เสียวเกินแม่ คือบรรยากาศมันคือให้ feel แบบเสียวมากอะแกกลัวขับรถแล้วแบบเจิดลงตกหน้าผาตาย โอ้ย อันตรายเด้อ โอเคค่ะ อ๋อ ตามกำแพงเละเลยค่ะ เอ้ย ไปค่ะ พุ่งค่ะ โอ้ย โดนกันซีนอีกแล้ว แม่ หนูโดนกันซีนน่ะ โอ้ย ขึ้นไม่ทันน่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาพุ่งจวดแล้วค่ะ ห้ามตำเด็ดขาด เส้นชัยข้างหน้าแล้วค่ะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ไปค่ะ เข้าเส้นชัยแบบสวยๆค่ะ โอเคค่ะ เข้าสองนะคะ มาดูกันนะคะว่า มาลุ้นดูกันนะคะ ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ระหว่างฉันกับ ฝั่งตรงข้ามนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะ แกมาลุ้นดูกันใครจะแบบ ชนะเนาะ โอเคค่ะ ก็ต้องแน่อยู่แล้วค่ะ ก็ฝั่งเราเนาะ ฝั่งเราเป็นคนเข้าก่อนเนาะ เออ พี่ทำดีมากค่ะ สุดหล่อทำดีมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ อีกตาหนึ่งนะคะ อีกตาหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นตาสุดท้ายแล้วเนาะ ของวันนี้เนาะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ รอบนี้เราจะไปลุยกันห้าดาวเลยค่ะ แบบด่านตัวแม่อะเนาะ โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่มเลย ไปค่ะ ว้าว โอเคค่ะ ได้ห้องแล้ว โอเคค่ะ อุ๊ย นัดกันมาหรือเปล่า ทีมเรานัดกันมาหรือเปล่า เออ เหมือนกันเก่ง เหมือนกันหมดเลยค่ะ เออ นัดกันมาแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ทีมเราค่ะ ไปค่ะ นี่แหละค่ะ ดูเหมือนเป็นทีมมากค่ะ ทีมเวิร์กเกิน เออ มาเหมือนกันเลยค่ะ แต่ฝั่งตรงข้าม อุ๊ย ไม่เหมือนกัน อ๋อ โอเคค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ เริ่มเลย map นี้ก็จะเป็น map ในเมืองเนาะ feel ในเมือง ขับรถในเมืองเก๋ๆ เออ feel โลกอนาคตสวยๆนะคะ ไปค่ะ go ค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ ไปเลยค่ะเพื่อน ไปเลยค่ะ อ๋อ อ๋อ ไปค่ะ พุ่งค่ะ พุ่งต่อเลยค่ะ โอ้โห ไปค่ะ เราขับอยู่ถนนใหญ่นะ อ่ะ โค้งไม่ทันแม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไปโค้งใหญ่ก็ได้ เออ โอเคค่ะ ตกมาอยู่ที่หกแล้ว เออ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่คิดจะแซงแล้วค่ะ อืม เพราะว่ายังไงก็คือแซงไม่ได้แน่นอนน่ะ ดูดิ เออ ก็เลยแบบคิดว่า เออ ขับชิลๆ เสพบรรยากาศสวยๆเนาะ เออ บรรยากาศในเมืองก็ดีนะแก แบบ เออ ในเมืองแบบโลกอนาคต future อะ future อะ เออ แบบ อนาคตที่สดใสอะแม่ คือแบบมันสวยมากเลยนะ feel แบบ เออ แบบไปเดินแบบเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ย เก๋นะแกในโลกอนาคต เออ แบบ feel แบบ นั้นจริงๆนะคะแก ฉันไม่เน้น ฉันไม่แข่งแล้วค่ะ เกมนี้ฉันไม่แข่งแล้วค่ะ เพราะว่าฉันยังไงฉันก็ได้ที่หกแล้ว ฉันก็เลยไม่แข่งแล้วค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ติดคือ โอ๊ย ติดคือ โอ๊ย ติดคือ โอ๊ย ติด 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 โอ๊ย ทางไปอยู่ไหน ทางไปอยู่นี่ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราก็แบบไม่ ไม่จำเป็นจะต้องแข่งแล้วค่ะ ขับชิลๆเลยเนาะ เสพบรรยากาศเนาะ ใครแข่งก็แข่งไปเลยค่ะ แต่หนูไม่แข่งแล้วค่ะ ไปค่ะ พุ่งจวดเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้ว โอเคค่ะ ปั๊มเช็คนะคะ ที่เช็คนะคะ ว่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันพูดถูกไหมนะ เออ แต่ขับในอุโมงค์นะคะ แก อุโมงค์สวยมากนะแก เออ โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยติดขื่อไปทั่วแล้ว ขับชิลแล้วค่ะ อืม ขับชิลๆแล้ว เออ ไม่ ไม่แข่งแล้วค่ะ โยนค่ะ หนูโยนค่ะ หนูโยนได้โยนค่ะ หนูไม่แข่งแล้วค่ะ เพราะว่ายังไงหนูก็แบบแซงเขาไม่ได้แล้วค่ะ ดูสิคะ ไม่เห็น ไม่เห็นวี่แวว ไม่เห็นหางเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราก็แบบขับชิลๆเสพบรรยากาศ อืม บรรยากาศคือดีจริงๆนะแก คือแบบ ฟีลแบบ เออ ขับรถในเมืองแบบบรรยากาศตอนกลางคืนแบบ เออ แบบ โอ๊ย บรรยากาศมันคือดีมาก ลองจินตนาการน่ะแม่ ลองจินตนาการ เออ ใช้จินตนาการให้เป็นประโยชน์ค่ะ เออ โอ๊ย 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 แหกโค้ง โอ๊ย ตายแล้ว โอเคค่ะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ โอเคค่ะ อ้าว ยังอีกรอบเหรอคะเนี่ย โอ๊ย เออ เสพบรรยากาศยาวๆไปเลยค่ะ เออ โอเคค่ะ บรรยากาศคือดี ดีจริงๆอ่ะแม่ อุ๊ย มีเมดสาวด้วยแก เมดน้อยน่ารักมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ พุ่งจวดต่อค่ะ ไปค่ะ ลุยเลย เส้นทางยังอีกยาวไกลนานจบเนาะ เออ อืม แมปห้าดาวมันก็ยากเนาะ คดเคี้ยวเยอะเกินแม่ โค้งเยอะเกิน สับสนด้วย เออ โดนหลอกตาด้วยอันแบบ อืม อืม เพราะว่ามันเป็นในเมืองอ่ะ โดนหลอกตาเลยว่าแบบ เออ ต้องไปทางไหนอ่ะ อืม ใช่ค่ะ พูดมากจนเจ็บคอค่ะ ตอนนี้เจ็บคอมาก อืม โอเคค่ะ ขอพากย์ให้เสร็จก่อน แล้วก็จะไปดื่มน้ำมะนาวสักหน่อยนะคะ ดูเจ็บคอมากค่ะตอนนี้ คือดิฉันพากย์มานานมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ โอ้โห สองนาทีแล้วยังไม่จบอีก โอ้ย พี่ก็รีบเข้าหน่อยค่ะ เข้าเส้นชัยหน่อยค่ะ หนูอยาก หนูอยากพักแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ยังไม่มีใคร โอเคค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปค่ะ เหลืออีก สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็จบไปกับบรรยากาศสวยๆนะคะ แก โอเคค่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ มาดูกันค่ะว่าใครชนะโอฝั่งตรงข้ามแน่นอนอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะทุกคน หากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้นะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดิฉันด้วยนะคะ เออ แชร์ให้คนอื่นมาดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย